สวัสดีครับเพื่อนๆชาว EV Studio ทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะพามาดูอุปกรณ์การชาร์จของเรานะครับ ไปชมกันเลยนะครับ
ทดลองนะครับ charging นะครับ ที่ 8 แอมป์โหมดที่เป็น Home นะครับโหมด Home นะครับที่ 8 แอมป์เรามี2โหมดนะครับโหมด Station ด้วยเดี๋ยวลองอีกคลิปหนึ่งนะครับ นี่ลองมาดูกัน นี่
ตัดแล้วเหรอ อ๋อมันตัดหรือว่ามันลง
ครับแล้วก็นี่อีกโหมดหนึ่งนะครับโหมด Station นะครับชาร์จนะครับเราจะใช้กระแสที่ไม่เท่ากันจะใช้สูงกว่านะครับ ในการชาร์จนะครับอันนี้ ระบบของเราก็ support นะครับเราสามารถเลือกได้ทั้ง Home แล้วก็ Station นะครับอันนี้ก็ชาร์จเข้าอยู่ BM ของเรานะฮะ ก็มาดูตัว กระแสที่กินจริงๆของทางฝั่ง AC ขอบคุณนะครับ